สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุนัขค่ะวันนี้นะคะคุณแม่เอาภัยเงียบใกล้ตัวนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขต้องรู้นะคะแต่ก่อนไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะนั่นก็คืออาการข้อเสื่อมนะคะซึ่งเป็นภัยเงียบนะคะที่สามารถเกิดกับน้องหมาได้ทุกสายพันธุ์นะคะเนื่องจากอายุที่มากขึ้นนะคะอวัยวะต่างๆก็เริ่มเสื่อมถอยลงข้อกระดูกเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วมักจะแสดงอาการให้คุณพ่อคุณแม่เห็นตั้งแต่น้องหมาอายุตั้งแต่9ขวบเป็นต้นไปค่ะซึ่งของพี่แสบเนี่ยเรามาเจอกับปัญหานี้นะคะเมื่อตอนอายุประมาณค่ะ13ขวบแล้วนะคะเราก็พยายามรักษาประคับประคองมาเรื่อยๆจน18ขวบนะคะซึ่งคุณแม่จะบอกเลยนะคะว่าถ้าเขาเป็นแล้วเรารับมืออย่างเดียวค่ะอย่าเอาเขาเป็นทิ้งเป็นอันขาดค่ะทีนี้นะคะเราจะสังเกตได้อย่างไรค่ะสังเกตง่ายๆเลยค่ะ1ค่ะไม่เล่นซึ่งตอนแรกๆคุณแม่ก็คิดว่าพี่แสบเนี่ยด้วยวัยที่อายุเยอะเลยไม่อยากเล่นก็ได้นะคะ2ค่ะนอนเยอะค่ะอันนี้นอนเยอะเราก็คิดว่าเขาแก่เลยนอนเยอะโดยที่ไม่คิดว่ามันเป็นภัยเงียบใกล้ตัวนั่นเองค่ะข้อต่อไปค่ะพฤติกรรมเปลี่ยนไปค่ะซึ่งพี่แสบก็เป็นนะแต่เขายังกินปกติเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นอะไรมากก็เลยยังไม่ได้ไปหาหมอเฉพาะทางในตอนนั้นนะคะและอีกข้อค่ะไม่อยากลุกไปไหนถึงเราจะชวนยังไงก็ไม่ค่อยอยากจะลุกนะคะส่วนอาการที่ชัดเจนนะคะที่จะเห็นได้ชัดเลยนะคะนั่นก็คือดังต่อไปนี้ค่ะ น้องหมาจะเริ่มทรงตัวไม่ดีและยืนขาสั่นค่ะข้อ2ค่ะน้องหมาร้องเจ็บเวลาลุกขึ้นนั่งหรือนอนบนพื้นได้ลำบากนั่นเองค่ะ3ค่ะน้องหมาเริ่มเดินขาหลังปัดไปปัดมาเดินขึ้นบันไดไม่สะดวกนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะน้องหมามีกล้ามเนื้อที่ลีบฝ่อลงนะคะเนื่องจากใช้ขาหลังน้อยลงนั่นเองค่ะซึ่งมันเป็นภัยเงียบจริงๆนะคุณแม่บอกเลยนะคะซึ่งเวลาเจอปัญหานี้ต้องรีบนะคะดูแลก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วแนะนำนะคะไปหาคุณหมอเฉพาะทางนะคะแต่พี่แสบเนี่ยด้วยความที่เขาเป็น2ต่อนะคะไม่ว่าเป็นโรคหัวใจหรือโรคอีกโรคหนึ่งนะคะที่เกิดกับพี่แสบเลยนะคะนั่นก็คือกระดูกนะคะเกิดการผิดปกติค่ะซึ่งผิดปกตินะคะอยู่ตรงข้อต่อนั่นเองค่ะเหมือนกระดูกชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะงอกขึ้นมานะคะซึ่งทำให้พี่แสบนะคะปวดข้อและไม่อยากใช้ข้อในขาหลังเลยนะคะเราก็ดูแลตอนนี้นะคะมีอยู่2ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ทำด้วยการฝังเข็มนะคะเพื่อลดอาการปวดนั่นเองค่ะและพี่แสบก็ยังกินข้าวได้ปกติยังอยู่กับเราได้ปกติแต่แค่ยัง ไม่สามารถที่จะทรงตัวได้นะคะ ในช่วงนี้ก็อยู่ในกรรมวิธีในการดูแลนะคะของหมออยู่นะคะ ซึ่งเร็ววันนี้ก็น่าจะใส่ล้อและเริ่มให้พี่แสบเดินนะคะ แล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ของคุณแม่นะคะ จะเป็นบทเรียนให้กับคุณแม่หลายๆคนนะคะ หมั่นดูแลเขานะคะ เขาอาจจะไม่น่ารักเหมือนเดิมแล้ว แต่เขาก็ยังคือหมาที่เรารักเหมือนเดิมนะคะ อย่าเอาเขาไปทิ้งนะคะ และจำไว้อย่างหนึ่งเมื่อเราเลี้ยงเขาแล้วต้องเลี้ยงให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ดูบทเรียนของแม่เป็นตัวอย่างค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่พี่แสบรวมถึงคุณพ่อก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ พวกเราก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์มากๆนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ